สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาริสา การีซอ รหัส 093 ตอนเรียน B1 วันนี้จะมาทำกิจกรรมแสดงสีหน้าท่าทางตามอารมณ์ค่ะ อารมณ์ ดีใจ เหตุการณ์ พ่อโอนเงินมาให้ 50,000 บาท ติ๊งนอง อุ้ยพ่อโอนเงินมาให้แล้ว 50,000 จะมีเงินไว้ใช้แล้วเดือนนี้ ใจใจ อารมณ์ ตื่นเต้น เหตุการณ์ จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศเป็นครั้งแรก โอ้ยตื่นเต้นจังเลย เราจะได้นั่งเครื่องบินเป็นครั้งแรก จะได้ไปเมืองนอกกับเขาสักทีโอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น อารมณ์ เศร้า เหตุการณ์ โดนแม่ดุ ทำไมแม่ต้องมาดุเราด้วยเนี่ย เราไม่ได้ทำผิดขนาดนั้นซะหน่อย เสียใจนะเนี่ย อารมณ์ โกรธ เหตุการณ์ ไม่พอใจที่เพื่อนไม่มาเวลาตามเวลานัด นี่มันสายมา4 ชั่วโมงเนี่ย นัดทำไมไม่มา ฮะ ต้องโทรตามหน่อยแล้ว ฮัลโหล อะไรนะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ที่หลังยังไม่ทำงานกับกลุ่มนี้อีกแล้ว น่าโมโหยังมันน่าหงุดหงิดไหม เลยมา4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย อารมณ์ หวาดกลัว เหตุการณ์ได้ยินเสียงฟ้าผ่า
เปรี้ยง เปรี้ยง
โอ้ยกลัวเสียงฟ้า ไม่ชอบเลยอะ อารมณ์ วิตกกังวล เหตุการณ์ทำข้อสอบไม่ได้ เลยกังวลว่าเกรดจะออกมาไม่ดี โอ้ย วิชานั้นยากมากเลยอะทำไม่ได้ เกรดเราจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ยกลุ้มใจจังเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ